สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนมีนาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค สถานการณ์ ความรัก ความสัมพันธ์ คนรอ นะคะ ชาวพิจิกที่รอรักเก่าอยู่สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ Knight of Pentacles Hermit มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามา อืม สองถ้วย แล้วก็เก้าดาบนะคะ มันเป็นเหมือนความสับสนนะ ว่าใจหนึ่งก็ต้องเดินหน้าต่อ ต้องเดินหน้าต่อ เดินหน้า move on พบคนใหม่ ก็เปิดใจเปิดโอกาส แต่ในบางครั้งบางทีคุณยังรู้สึกสับสนอยู่กับความรู้สึกของตัวเองว่า เหมือนแบบว่าไอ้ลึกๆข้างในเนี่ย มันยังรอใครสักคน ยังรอใครคนนั้นที่ถามว่ายังรักไหมก็ยังรักนะคะ ก็ยังรักอยู่ แต่ก็อีกใจนึงก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่มั่นคง มันก็ไม่แน่ใจ มันไม่ มันเหมือนกับ มันเป็นฟีลของความสับสนอะนะ อืม ยังไงดี สองถ้วยยังมองว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ก็มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะตกหลุมรักเขาได้ในอนาคตนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ในในลักษณะของการอัพเลเวลความสัมพันธ์กับคนนี้นะ คนใหม่เนี่ยนะ ต่อไป คนรักเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง โอ้โห หลั่นล้านะ The Fool นะคะ King of Wands ห้าดาบ High Priestess นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ ในที่นี้ มันเด่นทั้งสองเลยอะ ทั้งไพ่เอ่อธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มังกรพฤษภกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ตัวเขาอะทำเหมือนกับว่าแบบลันลาไปวันๆ คุยคนนั้นคนนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบว่ามีความอิสระเสรีทางความคิดทางความรู้สึกทางทุกอย่างนะคะ แต่ในใจของเขาอะ ห้าดาบ ถ้าไม่ใช่คิดเรื่องของเลิกกับคุณ ก็อาจจะเป็นเลิกกับคนอื่นนะคะ บางคนอาจจะเลิกกันไปนานแล้ว แล้วเขาก็มีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วก็เลิกกับคนนั้น ด้วย ความลับ ที่แตก หรือเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับว่าคนเนี้ย ถึงแม้จะมีคู่เนี่ย มีคู่หรือมีแฟนเนี่ยนะ จะมีอะไรที่มันซ่อนอยู่เสมอ นะคะ ก็คือคนนั่นแหละ ก็คือบุคคลที่สามนั่นแหละ แค่คุยเผื่อเหงาเฉยๆนะ แต่ว่า มันดันโป๊ะแตกแล้วอีกคนนึงอาจจะรู้สึกว่า ไม่เอาแล้วอ่ะ เออ ไม่ซื่อสัตย์ก็คือไป ไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คือไม่สนไม่แคร์ ไม่ ไม่ล้าง ไม่ ไม่จม ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ อืม ต่อไปนะคะ มาดูว่า <coughs> ความรู้สึกของเขานะคะ เขายังคิดถึง เอ่อ เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะ ยังรักคุณอยู่หรือเปล่า แล้วก็อยากจะกลับมาไหม ดูสิ สิบถ้วย The Star <coughs> Knight of Wands เจ็ดไม้เท้า The Sun คิดเหมือนกัน <coughs> คิดว่า ใจหนึ่งนะ ก็อยากจะกลับ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่แหละ เขาอยากเห็นคุณมีความสุข ถ้าคุณมีความสุขก็คือโอเคละ ไม่เป็นไรหรอก คงจะแบบ ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าอยาก กลับมาแล้วเห็นคุณทุกข์ เห็นคุณเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะ เจ็ดไม้เท้าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างกั้นอยู่ หรืออาจจะเป็นบุคคลนะคะ ที่อาจจะไม่สนับสนุนที่จะให้กลับมาคุยหรือมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง เขารู้ว่าคุณก็เจ็บมากจากคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ อีกอย่างหนึ่ง เหมือนเขาอยากปล่อยแล้วอะ อืม เขาไม่อยากให้คุณรอ เขาอะไรแล้ว อืม ถ้ามีความสุขตรงหน้าก็คว้าไว้ เขาก็จะยินดีกับสิ่งนั้นกับคุณด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วก็ เดินหน้าต่อเหมือนกัน เขายังเล่นเล่นอยู่ค่ะ เนี่ย ยังเล่นเล่นกับความรัก ยังไม่คิดที่จะจริงจัง หรือว่ามีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าจะต้องแบบ ซีเรียส อะไรอย่างเงี้ยนะ เขายังแบบ หลั่นล้าหลั่นล้า มีความสุขเรื่อยๆ อันนั้นคือความสุขของเขานะ แต่ละคนก็ความสุขก็ต่างกันนะ คุณรู้สึกยังไงนะคะ คุณยังส่องเขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีรักใหม่เข้ามาก็ตาม แต่เหมือนรักใหม่เนี่ย ในบางครั้งในบางทีมันเหมือนกับว่าจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณซะทุกอย่างนะคะ โอเคแหละมันแรกๆอะ ไม่มีใครตอบโจทย์หรือรู้ใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งมวลหรอก มันต้องต้องใช้เวลาในการศึกษาในการเรียนรู้ในการที่จะรู้ รู้จัก รู้ใจของอีกฝ่ายนะคะ อืม เนี่ย เห็นไหม เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่เงาเงาเศร้าๆเซ็งๆนะคะ แล้วก็เหมือนคุณเนี่ยจะมีเซนส์อะไรบางอย่างด้วยในความรักครั้งนี้นะคะ ใช้เซนส์ของคุณนั่นแหละตัดสินใจ แต่ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าบางทีคำว่าเซนส์กับความมโนเนี่ย มันมีเส้นบางๆแบบบางกั้นอยู่จริงๆนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ บอกอะไร สามถ้วย Tower สิบไม้เท้า โอเค <coughs> ที่ผ่านมานะคะ มันเป็นลักษณะของความรักสามเศร้า เขามีคนอื่น เขามีคนแบบเป็นรักซ้อนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลง เขารู้สึกผิดไหม เขารู้สึกผิดนะคะ แล้วเขาก็ยังแบกความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ เพราะฉะนั้นคุณรู้ตรงนี้ว่า เขาไม่ได้ลืมเลยนะว่าเขาทำอะไร อะไรไปบ้าง อะไรที่แบบไม่ดีไปบ้างให้กับใคร หนึ่ง สอง สาม สี่ คนนู้นคนนี้ หรือตัวคุณนะคะ เขาไม่ลืมเลย แต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นตัวเขาแบบเนี้ย เขาเป็นแบบเนี้ย เขาก็จะไม่เปลี่ยน ถ้าเขามีความสุข คุณก็ต้องรับได้ หรือคนคนนั้นที่อยู่ข้างๆเขาก็ต้องรับได้ เออ ซึ่งมันไม่มีใครบนโลกสามารถรับเรื่องแบบนี้ได้ ทุกคนและเสมอตลอดไป มันไม่มีหรอกนะคะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกที่จะจริงจังกับใครสักคนนะ เหมือนเขาบอกในในหรือว่าตัวเขาก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ อืม แม้ว่าจะอาจจะเจอกรรมหรืออะไรก็ตามก็ ก็ยอมรับตามชะตากรรมกันไปนะคะ ส่วนการกลับมานะคะ ก็เปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ เปอร์เซ็นต์น้อย ไม่กลับดีกว่านะ ถ้าคุณลังเลอยู่ระหว่าง เอ่อ คนเก่าคนใหม่นี่ ค่อนข้างที่จะแนะนำไปเลยนะคะว่ารักใหม่เถอะ ไปเจอรักใหม่เถอะนะคะ ดีที่สุด บทสรุปค่ะ พิจิกคนรอรักเก่า Ace of Wands King of Cup นะคะ หนึ่งดาบ สองไม้เท้า สิบดาบ การรอนะ แปดเหรียญนะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้านะ มันเป็นอะไรที่คุณจะต้อง ก็ต้องคิดอะ เหมือนคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มัน มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็จริง แต่มันเป็นดาบนี่ มันก็เป็นเหมือนกับว่าแฝงปัญหามาด้วย อย่าง อย่างที่บอกนั่นแหละว่า ในตอนต้นเนาะว่า เอ่อ ความรู้สึกหนึ่งก็ข้างในลึกๆก็ยังเป็นแบบว่ายังรักคนเก่ายังรอคนเก่าอีกใจนึงก็รู้สึกว่าก็อยากจะเปิดโอกาสตัวเองนะคะ ในการพูดคุยหรือรู้จักกับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เป็นตัวคุณเป็นตัวของตัวเองได้เลยนะคะ กับคนใหม่ที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะ เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเขารับความเป็นตัวคุณไม่ได้ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันไปนานเนาะ เพราะว่าหลายๆครั้งหลายๆคนเนี่ยจากหลายๆคู่จากที่รู้มาที่แบบว่าเจอหลายๆเคสมาเนี่ย ช่วงแรกๆของการคุยกัน การรู้จักปรึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเป็นฟีลว่าเหมือนแบบเอาด้านดีของตัวเองอะนะคะ เข้าหา แล้วก็คุยแล้วก็คบ ตัดสินใจคบ แล้วคบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นิสัยสันดานของแต่ละคนมันก็ออกมา ถ้ารับข้อเสียของกันไม่ได้ก็อยู่กันยาก แต่ถ้ารับกันได้ก็ ก็อยู่กันได้ยาวนะคะ อันนี้คือมันไม่ใช่แค่ดวงอย่างเดียวที่เป็นตัวกำหนดนะคะ มันคือนิสัย นิสัยใจคอของเราของเขานะคะ ว่าไปกันด้วยได้หรือเปล่าเนาะ สำหรับ เอ่อ บทสรุปตรงนี้เนี่ย คนที่รออ่ะ ที่ทำให้คุณเจ็บมากๆอ่ะ หันหลังได้แล้วนะคะ เยียวยาได้นะ เยียวยาได้ คุณจะแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองนะคะ แล้วก็เดินหน้านับแปดเหรียญนะคะ ก้าวไม่เท้า ไม่ต้องปิดกั้นโอกาสแล้วนะคะ เลิกบล็อกตัวเองนะคะ เลิกปิดโอกาสตัวเอง ถ้ามีคนดีเข้ามาก็เปิดใจได้เลยนะคะ อ่ะ ให้ความรัก คนรอรักเก่านะ ชาวพิจิกคนรอรักเก่า ให้โอกาสตัวเองนะ ที่จะมีความสัมพันธ์อีกครั้ง Finance and Career นะคะ แล้วก็ Heart to Heart Conversation เห็นไหมอย่างที่บอกเลยว่า เป็นยังไงก็เป็นแบบว่าตรงๆนะคะ คุยตรงๆนะคะ กับคนใหม่นะ คนใหม่นะคะ นั่นแหละ แล้วเหมือนกับว่าถ้าคนใหม่เนี่ย อาจจะเข้ามาผ่านงาน ผ่านโปรเจกต์งาน ผ่านเรื่องของงาน ผ่านเรื่องของการประสานงานอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับงานนะคะ บวกกับว่าช่วงนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ คุณยังจมหรือคุณแบบว่าคิดอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ก็โฟกัสไปที่การทำงานนะคะ การหาเงิน ทำงานหาเงินทำให้ตัวเองมีความสุขส่วน ส่วนความรักครั้งใหม่อ่ะ เราไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องอะไรหรอก ถึงเวลามันก็มาเองนะคะ อ่ะ ต่อไป ยังไม่จบนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูไพ่สรุปนะคะ สิบสอง ราศี ว่าราศีไหนเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นรวมๆนะ อันนี้เราจะมาแยกย่อยเป็นราศีราศีให้นะคะ หรือว่าไพ่เนี่ยจะสื่ออะไรกับคุณบ้างเนาะ มาเริ่มด้วยเมษนะคะ เมษจะกลับมาหาพิจิกไหมคะ ห้าดาบ เจ็ดถ้วย นึกถึงนะคะ แต่เขาคิดมาก คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาคืนดีนะคะ หรือได้ข่าวหรือได้คุยกันนะคะ กับคนนี้นะ จะได้ใช้เวลาร่วมกันอีกครั้งอะ แต่อาจจะแบบไม่ได้หมายถึงว่าคบกันนะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ เป็นเข้ามาเติม เติมความรู้สึกนะคะ เคลียร์อะไรบางอย่าง ที่มันเคยค้างคา ที่เขาเคยทำผิดนะคะ อืม ต่อไป เมษถือว่าดีนะ ไพ่ออกมาดีสำหรับคนรอนะคะ ต่อไปพฤษภ Knight of Cups เก้าไม้เท้า Knight of Wands เอ่อ Chariot นะคะ แล้วก็สองไม้เท้านะคะ เขาคิดที่จะกลับมาค่ะ แต่ว่าติดเรื่องของการบล็อกนะคะ ไม่คุณหรือเขาก็บล็อกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกทางโซเชียล หรืออาจจะเป็นบล็อกทางความรู้สึกนะคะ เจอหน้าก็ไม่รู้จะพูดอะไร ทำหน้าไม่ถูก ไม่รู้จะคุยอะไรยังไงนะคะ อืม เฉยๆไป เขาคิดจะกลับมา แต่ก็ชั่งใจชั่งใจอยู่อะ ไม่รู้จะกลับยังไงดีนะคะ ต่อไปนะคะ เมถุน เมถุนกลับมาไหมคะ High Priestess สองดาบนะคะ สองไม้เท้า King of Wands เขาก็ move on นะ แล้วก็คิดถึงคุณ อยากจะคุยนะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณ แต่ลงมือทำหรือเปล่าไม่รู้ แต่อันนี้มันเป็นความคิด ความคิดของเขาว่าเขาอยากจะคุย จะรู้ว่าคุณเป็นยังไง สบายดีไหม มีแฟนใหม่หรือยัง หรือไง ยังรออยู่หรือเปล่า นั่นนี่ กรกฎค่ะ สิบไม้เท้านะ ว่าชีวิตเขาเจออะไรไม่รู้อะ ที่มันหนักมาก หนักสุดๆ แล้วเขาจะต้องแบบแก้ปัญหาตรงนั้นด้วยตัวเอง เขาเลยคิดถึงคุณ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขามีคุณอยู่ มันก็สบายไปเปราะหนึ่งเนาะ ว่ามีคนที่เข้าใจ แล้วคุณก็เป็นคนที่เก่งสำหรับเขา เมื่อปัญหาไหนก็รู้สึกว่าเหมือนจับมือก็ข้ามผ่านไม่ได้ แต่นี่คือเปลี่ยวๆเลยอะ นั่นแหละ เขาเจอปัญหา เขาเจอกับชีวิตชีวิตที่มันลำบาก ยากลำบาก หนักหนาสาหัส ทั้งเรื่องของสุขภาพนะคะ การงานนะคะ อืม ตรงนี้เนาะ นี่แหละคือเหตุผลที่เขาจะกลับมา คุณคิดว่าไงอะ คุณคิดว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่า ทำเราเจ็บหรือเลิกกับเราไป แล้วก็อยากกลับมาเพราะว่าผลประโยชน์ตรงนี้นะคะ ต่อไปสิงห์ แปดดาบ นะคะ แปดเหรียญ โอ้โห แปดแปดแปด นะ เลขที่ออกนะ แปด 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 ยาวขนาดนี้ หกไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ กล้ากล้ากลัวๆที่จะเข้าหาคุณค่ะ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อนะคะ แล้วก็ move on มีเป้าหมายใหม่อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง หันหลังให้กับความรักแล้วนะคะ ไม่ค่อยที่จะแบบใส่ใจหรืออะไรสนใจมากมายในเรื่องของความรักหรือการกลับไปนะคะ อ่า ต่อไป กันย์นะคะ กันย์จะกลับมาไหมคะ สามดาบ สามถ้วย โอ้โห สองถ้วย สาม เขาเจอกับคนใหม่นะคะ กำลังเดท กำลังคุย แต่ว่าเดทหลายคนนะคะ คุยหลายคนยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเลือกคนไหนดีนะคะ ในสามไม้เท้าด้วยนะ ยังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ คนนี้ก็รัก คนนี้ก็ดี คนนั้นก็ชอบนะคะ หายใจนิดนึงนะ ต่อไป ตุลนะคะ โอ้โห ร่วงลงมาเองเลยนะ อ่ะ หกถ้วย แล้วไงต่อ Nine of Wands สิบเหรียญ น่าจะกลับมาหาคุณนะ เออ ใช่ มีเกณฑ์การกลับมาสูงนะคะ จะมาขอโทษ ประนีประนอม อะไรต่างๆนะคะ หรือว่าขอคืนดีกับคุณนะคะ อืม เป็นคนที่ทำงานหรือเปล่าเนี่ย ทำงานที่เดียวกันหรืออะไรสักอย่าง นะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ มั่นคงระหว่างคุณกับเขา ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ เขาก็คิดว่า เออ อยากกลับมาแล้วกัน ไม่ ไม่ ไม่มีคนใหม่เด่นเลยอะ เหมือนจะยังไม่เจอคนใหม่นะคะ คิดถึงคุณอยากกลับมา ต่อไป พิจิก พิจิกค่ะ พิจิกกลับมาหาพิจิกหรือเปล่าคะ สี่ถ้วยนะ ห้าถ้วย Page of Cup นะคะ เขาอยากกลับมานะคะ แต่มันมีความกลัวอยู่สิ่งหนึ่ง ว่าคุณน่ะจะไม่สนใจเขาไหม คุณจะเพิกเฉยเขาหรือเปล่า เขาทักมาเนี่ย คุณจะตอบเขาไหม เขาโทรมาคุณจะ คุณจะรับสาย คุณจะคุยด้วยหรือเปล่า คุณจะโกรธเขาไหม เพราะเหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกผิดแล้วนะตอนนี้นะคะ แล้วเขาก็หันไปที่ถ้วยเก่านะคะ ก็คือตัวคุณนะ ที่มันล้มอยู่นะ ความรักที่มันผิดพลาด เขาสำนึกได้แล้วนะคะ เขาคิดได้แล้ว เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ Strength เนี่ย เหมือนกับว่า เขาก็อยากให้คุณมีการแบบ เปลี่ยนนิดนึงอะจากคนที่ดุ จากคนที่ดูแข็งแข็งทื่อๆดูแบบว่า ดูเป็นคนโอเคว่า อาจจะเป็นคนตรงๆเป็นคนจริงใจอะไรเงี้ยเขาอยากให้แบบว่าถ้ากลับมาเนี่ยอยากให้คุณแบบอ่อนโยนมากขึ้น รับฟังเขามากขึ้นสักนิดนึงได้ไหมหรือแบบยอมเขาหน่อยอะไรประมาณนี้ถ้าก่อนหน้านี้คุณยอมมามาตลอดนะคะก็อาจจะเป็นตัวเขาเนี่ยแหละต้องเหมือนกับว่าจะ อ่อนลงนะคะแล้วก็ ยอมคุณมากขึ้นถึงจะกลับมาคบกันได้จะมีเหมือนกับว่า ข้อจำกัด อะไรบางอย่างว่าหนึ่งสองสามถ้าทำตามนี้ได้ก็กลับมาคบอะไรเงี้ย นะคะ ต่อไป ธนู ธนูจะกลับมาไหมคะ หนึ่งถ้วยโห หนึ่งไม้เท้า เก้าเหรียญ สองดาบ หกดาบนะคะ เขาเจอกับความรักครั้งใหม่แล้วนะถึงแม้ว่าจะทำตัวเหมือนโสดก็ตามนะคะ โสด ให้คนรู้ว่าโสดแต่จริงๆก็มีคนคุยนะมีคนคุยมีคนใหม่เจอรักใหม่เจอคนที่ถูกใจนะคะแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้เนาะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อไปมังกร มังกรจะกลับมาไหมคะ ห้าเหรียญ Queen of Wands สามเหรียญ Strength Hangman เขาคิดอยากที่จะคุยกับคุณผ่านคนกลาง อาจจะผ่านเพื่อนคุณหรือผ่านเพื่อนเขาที่รู้จักกัน มีอยากที่จะง้อแต่ว่า ทำได้แค่คิดอะเพราะว่าจริงๆแล้ว Hangman คือเขาไม่ทำอะไรเลย คือเขาคิดคิดนั่นคิดนี่นะคะคิดเกี่ยวกับคุณคิดคิดเกี่ยวกับอยากจะคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเขาไม่มี action ใดๆออกมาเลยนะไม่มีการโทรไม่มีการทำอะไรจริงอย่างที่เขาคิดเลยนะเขาแค่คิดเฉยๆหรือรู้สึกเฉยๆนะคะ อืมต่อไป ต่อไปต่อไป กุมนะคะ กุมจะกลับมาไหม Ace of Wands เจ็ดไม้เท้าโอ้ยยากนิดนึงอ่ะ ห้าดาบ หันหลังไปแล้วนะคะ เขาหันหลังให้กับการเลิกลาหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็เดินหน้าต่อแล้วก็มองไปข้างหน้าแล้วก็เป็น The Fool เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้คือเป็น The Fool ลันลาอยากทำอะไรก็ทำอิสระเสรีตรงนี้แล้ว นะคะ ต่อไปค่ะมีนค่ะสุดท้าย มีนจะกลับมาไหมคะ Magician นะคะ คิดจะกลับมาแต่ไม่ทำอะไรนะคะ เขา เขาไม่มี action เขาไม่ เขาไม่ทำอะไรเอาแต่คิดอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันมีกำแพงนะคะ มีการบล็อกนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของทิฐิ อีโก้บางอย่างที่รู้สึกว่าไม่เอาอะ เหมือนว่าเป็นฝ่ายอ่อนกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็น ถ้า ถ้าตัวเขาเข้าหาคุณก่อนนะ อืม แต่เขาอยากสื่อสารกับคุณนะ แปดไม้เท้า เขาอยากคุย เขาอยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยทิฐิ ด้วยอีโก้ที่แบบ ไม่ ฉันจะไม่ยอม ฉันไม่ยอมลด เขาเรียกอะไร ศักดิ์ศรีเยอะเกิน มันค้ำคออยู่น่ะ ค่ะ ถ้าทักไปติดต่อไปก็เหมือนแบบว่า เหมือนคนแพ้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เออ คิดไปแบบนั้นน่ะ เป็น เป็นแนว เป็นแนวอีโก้ เป็นแนวแบบว่า ทิฐิเยอะนะ แต่ใจถามว่าคิดถึงอยากคุยไหม อยากคุย แต่ทำอะไรไม่ได้อะ ทิฐิตัวเองนั่นแหละนะ โอเค คลิปนะคะของชาวพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ